Roithai Idea.
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมฮาร์ทสุทธิพงษ์ทัศน์พิทักษ์กุลกับ Roithai Idea นะครับวันนี้ภารกิจของเรามีดีที่เส้นนั่นก็คือราเมงแกงกะหรี่แกะ อย่างแรกเลยครับอุ่นหม้อของเราให้ร้อนนะครับให้ร้อนจัดเลยจากนั้นนำรอยไทยแกงกะหรี่นะครับเทใส่เลยครับ ใส่ให้หมดเลยนะฮะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เดือดครับเติมเค็มอีกสักนิดหนึ่งนะฮะด้วยเกลือป่นนะครับแล้วก็เพิ่มความ หอมด้วยพริกไทยครับ คนให้เข้ากันอีกสักทีนะฮะ เมื่อน้ำแกงของเราเดือดพุ่งได้ที่นะฮะปิดไฟแล้วนำเส้นราเมงนะครับใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับคนให้เข้ากันนะฮะสักนิดหนึ่งนะครับจากนั้นเอาขึ้นเลยครับ ให้เส้นเขาสะดุ้งพอแล้วครับจากนั้นก็คีบเส้นนะครับเอาเฉพาะเส้นนะครับเดี๋ยวน้ำแกงตามทีหลังครับ นี่ครับต้นกระเทียมซอยนะครับ นะฮะ มะเขือเทศซอยให้ดูมีสีสันโดดเด่นน่ารับประทานสักนิดหนึ่งนะฮะพระเอกของเราครับเนื้อแกะ ปรุงสุกแล้วนะฮะ นะฮะวางให้พอเหมาะเพื่อความสวยงามนะครับจากนั้นนำน้ำแกงนะครับราดเพิ่มความชุ่มฉ่ำและน้ำขลุกขลิกนะครับจบด้วยน้ำมันพริกนะครับเพื่อความสวยงามนี่ครับ และนี่คือราเมงแกงกะหรี่แกะอีกหนึ่งเมนูเด็ดในภารกิจมีดีที่เส้นจากรอยไทยไอเดียครับ ดูสวยงามน่ารับประทานในเวลาเตรียมตัวที่ไม่นานมากนะครับอิ่มอร่อยได้ทุกมื้อกับรอยไทยไอเดียนะฮะสำหรับวันนี้เวลาสำหรับรอยไทยไอเดียหมดลงเพียงเท่านี้นะครับกลับมาติดตามรายการรอยไทยไอเดียได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
Ampolfood.